เห็นอะไรหรือยัง เนี่ยครับคิ้วกระโปรงมันชอบแตกนะ คิ้วกระโปรงหน้าใหม่นะเห็นไหม งานแท้มันจะเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหม อันนี้ก็แท้นี่ก็กระจังหน้าเดิม สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราจะพามาดูอีกปัญหาหนึ่งของ รถisuzuนะครับเจอกันบ่อยๆนะเวลารถเริ่มอายุเยอะๆนะครับเป็นประมาณนี้เนี่ยครับ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรหรือยังเห็นอะไรหรือยัง เนี่ยครับคิ้วกระโปรงมันชอบแตกนะ เนี่ยแต่ก่อนจะไปติดตั้งกันนะครับขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ
คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยรองเท้าเบเกอร์นะครับใกล้เปิดเทอมแล้วนะรองเท้านักเรียนเบเกอร์ครับใช้ดีนะครับสมัยผมเด็กๆผมก็ใส่นะเขาไม่ได้มีแต่รองเท้านักเรียนนะครับรองเท้าสเก็ตก็มีนะรองเท้าใส่ได้สเก็ตบอร์ดนะหรือรองเท้าแฟชั่นนะเข้าไปดูกันได้นะครับ Facebook นะครับเบเกอร์นะครับตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับมาเรามาดูหน้ารถกันครับ คิ้วเขามี งานแท้กับงานเทียมนะครับผมแนะนำให้ซื้องานแท้ใช้นะมันราคามันต่างกันไม่เยอะหรอก งานเทียมเห็นเขาขายกันอยู่ลองไป search ดูนะครับแต่ว่ามันลอก ใส่งานเทียมแล้วมันจะลอกง่ายซื้องานแท้มาใส่ดีกว่าเนี่ยมีโค้ด ตรงๆเลย วิธีติดตั้งไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมพามาดูวิธีติดตั้งกันครับอ่ะคีมหนึ่งตัวกับประแจนะครับ เดี๋ยวตอนไขเดี๋ยวจะไขเลยนะจะไม่ถ่ายนะครับไม่มีมือถือโทรศัพท์นะ เนี่ยครับเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นงี้เห็นไหม พลาสติกอยู่ข้างบนแต่น็อตอยู่ตรงนี้เราเอาคีมจับพลาสติกแล้วไขน็อตออกนะครับน็อตมันจะคาอยู่อันนี้เวลาซื้อมาเขาจะไม่มีน็อตตัวเมียมาให้นะต้องใช้น็อตตัวเดิมนะครับถ้าน็อตตัวเมียพวกนี้หลุดก็ต้องซื้อน็อตตัวเมียมาไขใส่ใหม่นะ ผมจะถอดนะ งี้ คีมจับไว้หน่อย ถ้าคีมปากใหญ่ๆได้ก็ดีนะ เนี่ยเอาคีมจับไว้เนี่ยหลุดแล้ว แล้วเราก็หมุนออกได้เลย นะ อันเนี้ยถอดออกทิ้งได้เลยนะครับ โอเคเราไขออกให้หมดเลย ไม่ต้องเอาคีมจับก็ได้นะบางอันก็หลวม เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาคีมจับก็ได้ ประแจไขได้เลย ชึบ โอเคครับ หลุดหมดแล้ว งับมันลงมาดูหน่อย ผ้าเช็ดหน่อยครับ เช็ดฝุ่นหน่อยนะ เอาคิ้วเรามาใส่กัน นี่มีน็อตอยู่ กาวแปะมาพร้อมเลย นี่นะ ไม่ยาก ใส่เข้าไปครับลงรูเดิมอยู่แล้ว ยกเว้นแต่ว่าถ้ารถไปชนมาแล้วกระโปรงไปซ่อมสีมาหรืออะไรมามันจะเข้าไม่สนิทนะ
ไขน็อตคืนครับ เสร็จแล้วประแจไขครับ พอตึงมือพอนะอย่าให้มันแน่นมากนะมันจะแตกนะ เท่านี้เป็นเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว เนี่ยครับคิ้วกระโปรงหน้าใหม่นะเห็นไหม งานแท้มันจะเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหม อันนี้ก็แท้นี่ก็กระจังหน้าเดิมเห็นไหมสีเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ยรถอะ10รถปี13อ่ะ12ปีละรถปี13ปีนี้22 10ปี9ปีเห็นไหม เนี่ย กระจังเดิมแท้สีเป็นอย่างนี้เห็นไหมไม่มีลอก มันอาจจะมีริ้วรอยหน่อยแต่ไม่มีลอกเนี่ยอันนี้ก็คิ้วแท้นะครับอันเก่าที่เปลี่ยนเพราะว่าขามันหักนะก็ประมาณนี้ไม่ยากไม่ยาก ติดตั้งเองได้นะครับสั่งได้ง่ายๆหาของไม่ได้ทักมาถามผมครับผมมีขายนะโอเค
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ